ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel เอ บี วาย ทู ยู วันนี้เรามีเรื่องที่จะมาแชร์กันอีกแล้วนะคะ อ่า เขาบอกว่าจอดรถตามห้างสรรพสินค้าถึงแม้ว่าจะไม่มีบัตรจอดรถก็ตาม ถ้ากลัวรถหายมีข้อแนะนำดังนี้ ข้อหนึ่ง เมื่อขับรถเข้าจอดในห้างใด หรือเข้าพักในโรงแรมหรือรีสอร์ทใด ไม่ว่าในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด เราควรจะถ่ายภาพรถให้เห็นป้ายทะเบียน และให้เห็นสภาพสถานที่จอดให้ชัดเจนว่าเป็นที่ใดด้วยโทรศัพท์มือถือค่ะ ข้อสอง ถ้ารถหายในห้าง อย่าเพิ่งโวยวาย ถ้ายังไม่มีใบเสร็จในการซื้อสินค้า ให้รีบเข้าไปซื้อสินค้าในห้างสรรพสินค้า เพื่อให้ได้ใบเสร็จว่าเราได้เข้ามาใช้บริการซื้อสินค้าในห้าง ข้อสาม จากนั้นแจ้งห้างว่ารถหายกับแจ้งความกับตำรวจ โดยถ่ายสำเนาใบเสร็จให้ไปแต่เราเก็บใบเสร็จตัวจริงไว้ ถ้าห้างไม่จ่ายจะได้ใช้ใบเสร็จกับภาพถ่ายรถในโทรศัพท์มือถือ เป็นพยานหลักฐานในการฟ้องร้องทางศาล ซึ่งต้องฟ้องภายในหนึ่งปีนับตั้งแต่วันรถหายค่ะ ถ้าเกินหนึ่งปีคดีจะขาดอายุความ ข้อสุดท้าย ชนะคดีแน่นอน เพราะมีฎีกาที่ เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งทับสองห้าห้าหก รองรับแล้วค่ะ และต้องขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจาก Bizprompt Info Fanpage ใน Facebook ค่ะ ที่ให้ข้อมูลที่มีประโยชน์นะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ